สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝากคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเด่นบนจับชุดบน สองตัวบน เอามาฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่จับชุดล่างลงไปให้แล้วก็มาจับชุดบนให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นจับชุดล่าง เฮ็ดคลิปลงไปให้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วต่อไปอันนี้สิเป็นจับชุดบนเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเอ๋ย คือเป็น จับชุดบนค่ะพี่น้องค่ะ จับชุดล่าง ปิว จับชุดล่างก็ลงไปให้แล้วคลิปก่อนหน้านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นจับชุดบน เลขหกหางหกตัว สำหรับ บนนี่ มีอีกสูตรหนึ่งเลขวิ่งค่ะ วิ่งบนตัวเดียวคือ 8 ค่ะพี่น้องค่ะ บนตัวเดียวคือได้ 8 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็เลยเอามาฝากสำหรับชุดบน มันก็สิเหลืออยู่สองหาง คือ 68 กับ 78 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขวิ่งบนตัวเดียวสูตรระยะสั้นนะคือได้ 8 ตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็มีวิธีคิดให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 11 ปี 67 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่ได้มาหกตัวหกหาง 67 68 69 77 78 79 หรือว่ามันสิมาเบิ้ล หรือมันสิมา 88 บ่ หรือสิมา 68 86 78 87 กะเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คือชุดวิ่งบนตัวเดียวคือได้ 8 ค่ะ มันก็มีอยู่ในนี้สองหาง อีกสี่หางก็เป็นโตกันไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อเด้อค่ะพี่น้อง ความเชื่อเด้อค่ะ เลขทุกเลข หวยทุกหวย สูตรทุกสูตร มีเข้ามีออก บ่การันตีว่ามันสิมาได้ตลอดเวลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเพียงเลขคำนวณ เลขคิด เลขคำนวณเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านคือเก่าค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอามาแบ่งปัน เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ๊ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขกัน หน้ากล้องข่อยมันก็คือบ่ชัดปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บัดมาเห็นกกบักนาวมันก็คือชัดอยู่ บัดว่ามาให้เบิ่งตัวเลขมันก็เป็นจืดๆจางๆ นี่ ชัดบ่คะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่ชัดเดี๋ยวขึ้นตัวแดงๆ ให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข่อยเบิ่งในกล้องนี่ข่อยผัด หรือข่อยตาลาย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ จ่มอยู่ผู้เดียว เว้าอยู่ผู้เดียว เอาละ เอาละค่ะ เลขบนงวดประจำวันที่ 16 เดือน 11 เนาะค่ะเนาะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาชมสวนก่อนจบคลิปค่ะ พาชมต้นหอม ผักกาด อันนี้ผักกาดกวางตุ้งค่ะพี่น้องค่ะ มีบักถั่ว ฝั่งทางนี้สิเป็นพริก มีมะนาวอีกทางหนึ่งก็มี อีกต้นหนึ่งก็มีทางนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งมุมนี้กันนะ มันสิชัดบ่ โอ้ มันเป็นกระดาษขาว โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ